โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะคะวันนี้เรามาเล่น map เบสบอลใน Roblox นะคะเรามาเล่นกับคนใน Open Chat นะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากครั้งแรกที่เล่นกับคนใน Open Chat นะคะ บอกเลยว่าคนใน Open Chat ที่เก่งมาก เก่งกว่าเราอะแต่เราก็ไม่ค่อยเก่งมากทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยตึงแบบนี้ แล้วเราก็จะแจ้งเตือนไว้เสมอนะคะ ว่าถ้าผู้ติดตามเราถึง หนึ่งพันห้าร้อย เราจะไลฟ์สด แถมถ้าใครที่เข้า Open Chat เราจะมีโอกาสมาเล่นเกมกับเรา แล้วก็ได้มาออกคลิปเราด้วย บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ ก็ใครที่อยากเล่นเกมกับเราหรือ ใครที่อยากรู้ว่าเราจะลงคลิปตอนไหนวันไหนตอนไหนนะคะ ก็สามารถมาเข้า Open Chat เรากันได้เลยนะ บอกเลยว่าตอนนี้ก็เข้าเยอะอยู่แต่ก็ไม่เยอะมาก เยอะอยู่แต่ไม่เยอะมากก็ปานกลางอะทุกคน แล้วก็ช่วงสงกรานต์นะคะในเดือนเมษานะ ถ้าใครที่เข้า Open Chat เรา เราจะสุ่มแจกรางวัลสองรางวัลนะคะ แต่ไม่บอกว่ารางวัลอะไรนะ ก็ถ้าใครที่เข้า Open Chat ก็อาจจะมีลุ้นรางวัลนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้าก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ใน Open Chat เรามีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นกันเยอะเลยนะ บางคลิปก็เล่นกันสนุกๆ แต่บางอันก็อาจจะแบบว่าได้มาออกคลิปด้วยนะครับ ใครที่อยากออกคลิปก็มาเข้ากันนะ เราว่าคลิปหน้าเราอาจจะลงดัน rank Free Fire วงเล็บ สี่สี่ นะทุกคนแบบแบบ สี่ วี สี่ อ่ะ ไม่ใช่แบบว่าโดดโดดร่มนะคะ เป็น สี่สี่ เราจะดัน rank ให้ถึง rank ม่วง ตอนนี้เราแพลตินัมแล้วนะฮะ แล้วก็อาจจะแต่งแบบว่า เอ๊ะ ไม่ใช่แต่งดิแบบว่าก็แบ่งๆเป็น อี พี อี พี นะคะ ก็มีแต่คนอยากให้เราเล่น Free Fire ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าลงคลิป Free Fire ไป คนจะดูเยอะไหม แต่ขอมาอย่างนี้ก็ต้องดูเยอะนะ ถ้าขอมาแล้วคนดูไม่เยอะนี่ไม่เอานะ เหนื่อยเปล่าๆเลยนะทุกคน และคนที่มาเล่นกับเราในวันนี้ก็จะมี เราจะบอกชื่อเลยนะ ก็มีก้าว มีออกัส มีปาวานะคะ บอกเลยว่า เก่งๆทั้งนั้น เก่งกว่าเราเยอะอะบอกเลย แต่ถ้าเรากากก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเล่นเบสบอลไม่ค่อยเก่งจริงๆ แต่พวกที่เก่งก็คือแบบว่า อาร์ โอ วี Free Fire นะ บอกเลยว่าเล่นกันสนุกสนุกเลยนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เล่นหลายรอบอยู่นะ แต่ว่าเราตัดมาให้มันน้อยลงไง เดี๋ยวมันจะนานเกินไป แต่ว่าแค่นี้ก็นานและสิบห้านาที โอเค ตอนนี้ถึงสนามแข่งแล้วทุกคน เราจะต้องชนะให้ได้นะ ถ้าแพ้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะทุกคน แต่เราว่าเราน่าจะแพ้แหละ เพราะว่ากาก ไม่ใช่กาก Free Fire กากเบสบอลครับบอกเลย ใครที่อยากมาเล่นเกมกับเรา หรืออยากมีกิจกรรมสนุกๆ ได้ลุ้นรางวัลสองรางวัลก็มาเข้า Open Chat เราก็ได้นะคะ บอกเลยนะว่า Open Chat เราดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราจะลงคลิปตอนไหนวันไหน เราจะลงคลิปเกี่ยวกับอะไร เราจะบอกไว้ แล้วก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำหรือเล่นกัน แล้วก็ จะแบบว่า ให้คนใน Open Chat มาเล่นเกมด้วยค่ะ ก็ใครอยากแบบว่าได้เล่นสนุกๆแบบนี้ หรืออยากออกคลิปเราก็มาเข้า Open Chat เรากันเยอะๆนะ ตอนนี้มี สิบสอง คนก็เพิ่มมาหลายคนอยู่ ก็ มาเข้ากันด้วยนะคะ ฝาก Open Chat เราด้วย เฮ้ยทำไมแบบนี้เราไม่เคยเห็น อุ้ยแบบนี้ไม่ค่อยถนัด ยังไงครับ เอ้า เรียบร้อย เจอคนนี้อีกแล้วโฮโฮโฮ เอาละเอาละเอาละตึงครับ <laughs> ตอนนี้ ยังไงยังไงยังไง แพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ คนนี้บอกเลยนะเก่งสุดๆ เก่งเก่งเก่งกว่าที่เราเคยเจอมาแล้ว เราอะชอบเกิดผิดจังหวะทุกคน
ทุกคนเราจะบอกเลยนะว่าความฝันของเราอะคือนักร้อง เราจะร้องเพลงไม่เคยนะคะสามสองหนึ่งฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ก็คลิปเล่นเกมแล้วก็อาจจะมีร้องเพลงด้วยนะคะ เพราะเราชอบร้องเพลงมากๆ
เราจะบอกทุกคนตรงๆเลยนะว่า เราขอได้ไหมทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย ผู้ติดตาม ถ้าผู้ติดตามเราถึง หนึ่งพันห้าร้อย ผู้ติดตาม เราจะไลฟ์สดเล่นเกม อันนี้เราบอกว่าสัญญาเลย ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพันห้าร้อย เราจะเล่นเกม เรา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 จะไลฟ์เล่นเกม แถมเราจะให้ผู้ติดตาม มาเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าผู้ติดตามเราถึง หนึ่งพันห้าร้อย เราอาจจะมีแจกรางวัลอีกสองรางวัลก็ได้ บอกเลยว่า สัญญาแน่นอน ไม่มีโกงนะคะ ถ้าใครอยากให้เราไลฟ์เล่นเกม หรือใครอยากให้ หรือใครอยากบอกว่ามาเล่นเกมกับเราด้วย ก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง ญาติหรือเพื่อนมาติดตามเราก็ได้ บอกเลยว่า คุ้มแน่นอน ถ้าตัวเองอยากเล่นด้วยก็มา ติดตามก็ได้นะครับ และจังหวะนี้ยังไงครับ เรียบร้อยเหลือสองคนครับ ยังไงครับ ใครจะชนะ ทุกคนว่าใครชนะ เราว่าเขาชนะ อืม ตี ตี อ่า เรียบร้อยเหมือนครั้งนี้เขาค้างมาฮะ อ่ะชนะเฉยเลย โอ้โห เยี่ยม อืม ลองสุ่มดาบอีกทีดีกว่า เผื่อเราจะโชคดีทุกคน โอมนะโมพุทธายพุทธายะ ท่องคาถาผิด ดวงเปลี่ยน นะโมพุทธายะ จงสุขจงสุข
มาดูซิครั้งนี้เราจะชนะไหม จงชนะ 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 จะชนะไหม มาดูกัน โอเคแพ้ แพ้เหมือนเดิม ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรทุกคนก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าดีหรือไม่ดีนะ แต่เราบอกเลยว่า คลิปแต่ละคลิปที่เราทำอ่ะมันนานมาก แต่ช่วงนี้เราจะขยันทำคลิปนะคะ เพราะว่า ช่วงเนี้ยมันปิดเทอมไง คนอ่ะจะดูเยอะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้เราก็จะขยันทำคลิป ถ้าเราขยันทำคลิป ทุกคนก็อย่าลืมกดใจ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ แล้วก็มาเข้าเป็นแชทเรากันด้วยนะ เพราะว่า เราลงคลิปไปอ่ะ ที่แบบว่าถ้าใครเข้าเป็นแชทเราจะอาจจะมีกิจกรรมสนุกสนุกให้เล่น คนดูสี่ร้อยแต่ ไม่มีคนเข้าเพิ่มเลย คือ ดูแล้วเรามาช่วยช่วยมาเข้าก่อนได้ไหมอ่ะ คือถ้าคนดูแล้ว แล้วเขามาเข้าอ่ะ ตอนนี้คือมันสี่ร้อยแล้วอ่ะ คนในเว็บแชทสี่ร้อยแล้ว แต่ว่า คนเขาดูแล้วแต่เขาไม่เข้าอ่ะ ทุกคนอันนี้เราขอเลย ช่วยมาติดตามเรา แล้วก็ มาเข้าเป็นแชทเรากันหน่อยนะ อันนี้เราขอเลยแหละ เราอ่ะอยากบอกว่า อยากมีผู้ติดตามเยอะ อยากให้มีคนเข้า Open Chat เยอะๆ อันนี้เราขอเลยนะ แล้วเราก็ขอขอบคุณทุกคนกันด้วยนะคะ ที่มาดูคลิปเรามาติดตามเรานะ ก็ ขอให้ทุกคนสนุกกับวันสงกรานต์นะคะ แต่เราบอกเลยว่าวันสงกรานต์นี้ ใครเจอเรามาคอมเมนต์ด้วย บอกเลยว่าวันสงกรานต์เราก็ลงคลิปแน่นอน ลงคลิป short นะคะ short แบบว่าเราเล่นน้ำสงกรานต์อะบอกเลยว่าคนเยอะแน่ ใครที่เจอเราก็มาทักกันได้นะคะ แต่คงไม่มีใครเจอเราหรอกเนาะ จังหวะนี้ฮะ เจอคนเดิมยังไงโอ้โหเรียบร้อย เราบอกนะว่านี้เราเล่นในโทรศัพท์มันอาจจะไม่ค่อยชินนะคะ แต่ถ้าเราเล่นในคอมนี่บอกเลยว่าคลิกรัวๆแบบคลิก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  บอกเลยนะว่าการเล่นในคอมกับการเล่นในมือถือมันแตกต่างกัน บางคนก็บอกว่าเล่นในมือถือง่ายกว่า บางคนก็บอกว่าเล่นในคอมง่ายกว่า แต่สำหรับเราอะเราว่ามันก็พอได้ทั้งสองเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอันไหนคลิกรัวแล้วดีกว่ากันเราว่าคอม คอมมันคลิกรัวแล้วมันแบบว่าไม่ค่อยค้างไง ระหว่างคอมกับโทรศัพท์อันไหนดีกว่ากันเราว่าเราชอบคอม เพราะว่าคอมอ่ะมันไม่ต้องชาร์จแบต แต่มันต้องใช้ปลั๊ก คือถ้าเราไม่มีปลั๊กมันก็ไม่สามารถเปิดได้อะทุกคน เราจะเปิดคาถาการเต้น เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราเปิดคาถาการเต้นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่
อันนี้คาถาท่าเต้นอะไรไม่รู้นะทุกคน ตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้ว ยังไงอะ ยังไม่ทันตีเลยฮัลโหล โอเคทุกคน แล้วอีกเรื่องที่เราจะบอกก็คือ ถ้าใครที่เจอเราในชีวิตจริง หรือว่าใครที่เจอเราในเกม ก็สามารถมาทักกันได้นะคะ คือถ้าเราอัดคลิปอยู่ แล้วบอกว่ามาทักทายกันได้ อันนี้บอกเลยว่าเราชอบสุดๆเลยนะ คือแบบว่าสมมติว่าถ้าเราแบบว่าเล่นเกมอยู่แล้วเรากำลังอัดคลิปอยู่ ถ้าเราเจอ เอฟ ซี แบบนี้คือเราแบบว่ารู้สึกดีใจมากอะแล้วก็ถ้าเราอยู่ในชีวิตจริงนะคะ ถ้ามีคนเจอเรามาทักเราบอกเลยว่า เราดีใจยิ่งกว่านี้อีก เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้เหมือนมีคนเข้ามาสามคนแล้วนะนี่ทุกคนเราลืมเราลืมบอกไปนะว่าใน map เบสบอลทุกคน มันสามารถเลือก map ได้ด้วย เราเพิ่งรู้เนาะ คือแบบว่า อันนี้เราเราเพิ่งลืมตานะ <laughs> เพิ่งเห็นนะทุกคน เพราะว่าปกติมันเลือก map ไม่ได้แต่มันเลือกได้ไงว่า จะเอาแบบว่าเอา เดี่ยว หรือเอาคู่หรือเอาสี่อ่ะ บอกเลยว่าเพิ่งเห็นจริงๆนะเนี่ย มันจะเอาคลาสสิกสองทีมหรือสี่ทีมก็ได้นะ แต่ว่า map อะมันไม่เคยให้เลือกแต่ตอนนี้มันเลือกได้แล้วอะทุกคน และทำไมแบบนี้เราเกลือจังเลย เราสุ่มดาบไปกี่ทีนี่นะ โอ้โห อย่างเกลือเลย ไม่เคยได้เลยเลยสักอันเนี่ย อ่ะดูนะ เนี่ยมันเกือบได้นะแต่มันก็ไม่ได้อะมันเป็นอะไรกับแบบนี้ แต่ พอเราหงุดหงิดเราชนะทุกที โอเคทุกคน ตอนนี้เราเหลือแค่สองคนคือเก้ากับเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะนะเก้าคือน้องใน Open Chat เราเลย บอกเลยว่าคนนี้น่ารักอยู่นะ โอเค ไหนดูซิว่าใครจะชนะ เราอยากรู้ว่าน้องก้าจะตึงไหม แต่เราว่าตึงทุกคนนะทุกคน นี่โหโอ้โหยังไงครับ ยังไง ตีลุลุลุโอ้เรียบร้อยตาย เรานะตาย เออ โอเค แต่เราว่าเราอะสู้กับใครไม่ได้หรอก เพราะว่า เราพูดคำเดียวนะ กาก มา โอเค ครั้งนี้เราจะแบบคลาสสิกนะฮะอ้าวยังไม่ทันเลือก map เลยอะ อ๋อช่างมันแล้วกัน map อะเราไม่ต้องเลือกก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรนะฮะ เฮ้ยแบบนี้แบบอะไรอะ อ๋อปลาไก่อีกแล้ว อ่ะเรียบร้อย บางคนอะ แบบว่าเขาจะตีแต่ตีไม่ติดอะทุกคนเคยเป็นไหมเราอะกดไปตีตีไปแล้วแต่ว่ามันไม่ติด หรือบางทีเราก็กดผิดจังหวะบ้าง นะ เราเอาแบบนี้ละกัน เพราะว่าดูง่ายดี มีแค่สองคนเหรอครับใช่ครับ ใช่ครับ เหลือแค่สองคนละ ที่เหลือคือออกไปหมดแล้ว ตอนแรกมีสี่คน แต่ตอนนี้เหลือแค่สอง มา ไหนดูสิใคร โอ้โหว้ามาเลย โห แต่เราว่า เราจะบอกเลยนะทุกคนว่าถ้าเราใช้ skill หายตัว แต่ถ้าเราเล่นกันสองคนมันจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเล่นสองคนมันก็จะไม่รู้ตีกับใครใช่ไหม แต่ถ้าเราสมมติว่าเราเข้าในแบบ วี ไอ พี แต่เราเล่นกันสามคน ก็จะสามารถ อ่าแบบว่าไอ้นี่ได้เลยนะคะแบบว่าเล่นได้ เราก็เลยบอกก้าวไปเลยนะว่า เอาเลยเอาเลย ถ้าพี่ชนะพี่จะจบคลิป เอาแบบตึงๆเลย ถ้าพี่ชนะพี่จะจบคลิปเลยเล่นตึงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตึงจริงไหม แต่เราโอ๊ะ ตึง ตึงเลย ตึง ตึงมืออะทุกคนคำถามเนี้ยเราเจอเยอะมาก พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิง ผู้หญิง แต่ที่เราชอบพูดคำว่าครับ หรือฮะ คือมันเป็นว่าคำติดปากเราอยู่แล้วอะทุกคนนะ เราอะเป็นผู้หญิงแท้ๆนะคะ มา เดี๋ยวดูว่าใครจะชนะนะฮะ อืม ทุกคนว่าเรารอดไหม เอ้า ชนะแล้ว แต่เราจะให้ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ เราจะจบคลิป มาดูกันว่า จะชนะไหม เราอาจจะให้โอกาสสองสองสามครั้งนะฮะ แต่เราอาจจะตายก่อนก็ได้ อืม ไหนดูสิจะเป็นยังไง โหแบบนี้ไม่ถนัดอะทุกคน แบบนี้เราน่าจะ ตายได้เลย ยังไงครับ ยังไง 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 เริ่มเข้ามาแล้ว ยังไงครับ ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเร็วแล้วครับ ยังไงครับ ยังไง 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 เรียบร้อย จัดการได้แล้ว ให้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้นะ ถ้าครั้งนี้พี่ชนะ พี่จบคลิปเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้ก็ลำบากว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับ ยังไงก็โดนเข้ามาแต่ก็โดนเรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โอ้โห เสียใจเลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไร หรืออยากให้เราเล่นเกมอะไร หรืออยากให้เราเล่นกับคนดู ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมดูจนจบกันด้วยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายจ้า
Mama moo mama.